ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีพบกับช่องหากินซ้ำตายยามเช้านะครับ หลังจากที่เราไป มาเมื่อนั้นมาดักใจด่างมานะครับมากับมายาม หลายมือนะครับเช้านี้มายามใหม่ครับนกเป็ดลงเมื่อกี้2ตัวครับ เบิ่งผลงานครับ นะครับ เบิ่งผลงานนะครับ ถือนกเป็ดครับ ขึ้นไป2ตัวแต่ว่าติดตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมก็ สิลงไปเก็บนะครับ ถ้ามัน แล้วก็สิปล่อยแล้วครับบ่เอาดอก มัน จะต้องปล่อยมันไปนะครับนี่ครับ เดี๋ยวให้เมื่อมันไกลๆครับเดี๋ยวผมปลดลงมาก่อน ครับผมอันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ แต่ว่า คือสิปล่อยอะครับผมเพราะว่า มัน ถ้าเป็นนกเขานกหยังจะเอาอยู่ครับนกนี้ปล่อยดีกว่าครับ อันนี้ผมก็สิปล่อยไปนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ด่างนี่ก็100 กว่าบาทนะครับแต่มันถือหลายตัวอยู่แต่มันขาดไปนะครับนกพวกนกเจ้านกอะไร แต่ก็ โมโห มันถือเก่งได้นะถือย้ำขึ้นถือยังไงสินะครับนี่ครับกลางกลางเลยน้องครับ เป็นบ่อล่างครับข้างหลัง เป็นบ่อ มันกลับมาลงโดนมาลงเถอะครับ กันนี่ก็ ขอบคุณนะครับที่ รับชมครับตรงต้นนี้ผมก็จะปล่อยไปนะครับผม เดี๋ยวสิถึกจับนะครับ <laughs> โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมหากินซับไต Channel ครับผม
กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ